อ่ะ ตอนนี้ได้กระเป๋ามาใหม่ <laughs> อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เงิน เอาแบงค์ร้อยใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวกำลังไม่รู้จะก๊อปปี้ได้เปล่า แล้วก็โชว์ขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้100นะครับ ดูดีๆ เอายัง ดูดีๆ100 บาท ปัง ว้าว กลายเป็น500 <laughs> ให้คนดูดูนะครับ ให้คนดูดู500 บาท แล้วก็เอามาใส่ใหม่500มันน้อยไป เอาใหม่ใส่ใหม่อ่ะใส่ใหม่ เอามาใส่ใหม่ปึ๊บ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 อย่างนี้ มันแพง เดี๋ยวไม่รู้จะก๊อปปี้ได้ป่ะใจเย็น เดี๋ยวต้องดู โอ้ถ้าก๊อปปี้ได้สนุกนะตอนนี้เล่นสนุกเล่นสนุก เด็กๆฝึกเล่นได้นะครับเอาดูดีๆเอาใหม่เมื่อกี้500ใช่ไหมนี่500ใช่ไหมครับ ดีดนิดนึงป้องว้าว กลายเป็น 1,000 บาท ว้าว สนใจไหม ติดต่อมา หาอาจารย์สนใจนะครับ โอเค